ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง ศาลเจ้าโจซือกงหรือวัดซุนเล่งยี่เป็นศาลเจ้าเก่าแก่และสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของชาวจีนฮกเกี้ยนในประเทศไทยสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ภายในตัวศาลเจ้ามีโครงสร้างสถาปัตยกรรมรูปแบบสมัยราชวงศ์ชิงซึ่งยังคงถูกรักษาไว้อย่างสมบูรณ์โดยปัจจุบันเนี่ยศาลเจ้าโจซือกงอยู่ภายใต้การดูแลของสมาคมฮกเกี้ยนแห่งประเทศไทย
พอเรามาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นมีสิง
อ่า
โตอยู่ข้างหน้าเลย
เฝ้าเฝ้าศาลไว้เฝ้าศาล
ครับ
ค่ะ
ป้ายอย่างป้ายของเราเงี้ยเราจะมีปูดันป้ายอยู่สองปูสองตัว
ครับ นี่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 เห็นไหม
อ่า
ตรงเลขเจ็ดห้าแปดมีปูเ
ทำไมต้องเป็นปูคะเฮีย
ปูเนี่ยของฮกเกี้ยนเขาเนี่ย
ออ ครับ
มันเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ
อือหือ
อ๋อ
แล้วจะอยู่กับดอกจีกวนสองดอกอยู่ใต้ท้องปูเป็นดอกช่อดอกไม้ดอกจีกวนดอกจีกวนนี่ก็เป็นดอกหงอนไก่เราธรรมดานี่แหละ
อ๋อ อ
ครับ
ปูนี่เกี่ยวกับความสำเร็จถ้าเกิดเราไปสอบแข่งขันไปสอบเป็นจองหวนแล้วสอบแข่งขันชิงตำแหน่งหน้าที่อะไรส่วนมากจะประสบความสำเร็จ
ืม อ๋อ
อืม
แล้วตัวหนังสือที่ประตูเนี่ยสามข้างเนี่ยที่เขา
ค่ะ
อือหือ
ติดไว้อย่างเงี้ยนั่นคือคำอวยพร
อือหือ ครับ ว่าคำอวยพรว่า
อ่าอย่างเงี้ยเข้าประตูนี้เขาเรียกปู้กุยสุขภาพแข็งแรง
อันนี้เข้าไปสุขภาพแข็งแรงเลยอ่าฮะ
สุขภาพแข็งแรง แล้วก็
ครับ
พอเราออกนี่ถ้าเกิดว่าเราเข้าออกนี่เราจะเดินแบบเข้าออกแบบ
เข้าไป
infinity
ครับ
เป็นเลขแปดจีนฮกเกี้ยนเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเป็นจีนระดับขุนนางเวลาเขาสร้างศาลขึ้นมาเนี่ยเขาวางระดับเจ้าวางวิธีกรรมการไหว้อะไรต่ออะไรเขาจะแตกต่างกัน อย่างฟ้าดินเงี้ยเขาอยู่ในศาล ใช่ไหม แล้วประตูเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยมังกรของเราเนี่ยจะอยู่บนหลังคา แต่อย่างเป็นของจีนแต้จิ๋วเนี่ยเขาอยู่ข้างนอกแล้วมีมังกรตัวเดียวพันเสาเคยเห็นกันใช่ไหมฟ้าดินน่ะแต่ของฮกเกี้ยนเนี่ยจะอยู่บนหลังคาคู่หนึ่งเลย แล้วประตูนี่ก็มีความหมายเวลาเราเข้ามาเนี่ย ใต้ท้องมังกรจะมียันโป้ยป่วยใต้คานน่ะถ้าเราลอดท้องมังกรเข้ามาน่ะสิ่งไม่ดีก็จะหลุดออกไปละ แล้วเวลาเราออกเนี่ย เราจะให้ออกแบบที่คนจีนเรียกชุกยิบเพ่งอังเข้าออกมีโชคมีลาภเราจะให้เดินแบบ infinity แล้วก็มายืนหน้าประตูจะเป็นเลขแปดพอดีซึ่งมันไม่มีที่สิ้นสุดที่คนจีนเขาเรียกชุกยิบเพ่งอังอ่ะเรายังคง รักษาความโบราณเอาไว้และอย่างตัวเราเอียงนี่เขามีพระอาทิตย์อยู่ในนี่เขาเรียก สุริยัน เจ้าพ่อกวนอูมีพระจันทร์อยู่เรียกจันทรามีสุริยันจันทราคือกลางวันและกลางคืน การแล้วการเข้าออกเนี่ยแบบ infinity เนี่ยมันจะเป็นทั้งกลางวันและกลางคืนไม่มีที่สิ้นสุด มันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนี่ก็ทำกิจกรรมนี้เพื่อให้ลูกหลานชาวเกี้ยนทำแบบนี้
เดี๋ยวนะ แล้วเรามาถึงตรงนี้เนี่ย เรายังไม่ต้องไหว้เหรอ เราวนแปดก่อนเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่เราไหว้ทำทำ
ไม่ไหว้เสร็จแล้ว
<laughs> อ๋อเหรอ
เราทำกิจกรรมร่วม
เรียบร้อย
โอเคโอเค
กัน ก่อนที่เราจะออกเนี่ย
ครับ
เราจะยืนตรงนี้
อืม
พอเรายืนตรงนี้ศีรษะเราจะตรงกับยันโป้ยป่วยพอดียันแปดทิศ
อ๋อ นี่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 
ใช่ไหม
ข้างบนนี้
ทีนี้ยันตัวนี้อยู่ใต้ท้องมังกรพอดีเลย
อย่างเจ๋งอ่ะ
อ่า
พอเราเข้าประตูนี้มาปุ๊บเนี่ยสิ่งไม่ดีที่มัน ลงเพลงพระติดตัวมันก็จะหลุดออกเราไม่ควรจะย้อนออกแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหม
เราก็จะวนไปทางนู้น
วนนี้วนโน้นแล้วเข้ามาใหม่
เข้ามานี่
เราไม่ได้ออกเราเข้า แล้วก็ออกตรงนี้มันจะเป็นเลขแปดพอดีแล้วก็มาอธิษฐานกับป้ายตรงนี้มาถึงถ้าเราจะไหว้ใช่ไหมแล้วก็ซื้อธูปเทียนซื้อธูปเทียนเสร็จปุ๊บเราก็จุดเทียนก่อน
เข้าไปออกตรงนู้น อ๋อ อ่า ต้องใช้กี่ดอกเนี่ย
ทั้งหมดยี่สิบสี่ดอก
ยี่สิบสี่ดอกก็ไหว้ตามจุดต่างๆไป
อ่า อันตัวต่างๆไหว้ฟ้าดินก่อนห้าดอก
ครับ อ่าฮะ
วิธีการไหว้ก็ไหว้ฟ้าดินก่อน ไปทุกที่เราต้องไหว้ฟ้าดินก่อนฟ้าดินใหญ่สุดแล้วก็ไหว้ประธานศาล แล้วก็ไหว้เจ้าที่พอเราไหว้ไหว้ฟ้าดินไหว้ประธานศาลหลวงปู่จตุกงไหว้เจ้าที่แล้วก็เข้าประตูนี้ไปก็ไหว้สามพระฮุกก็ปุ้ยฮุกคือวัด
อืม
ประตูนี้จะเป็นวัด ก็เออจะมี
ออกนู่นไปเป็นวัดอีกวัดหนึ่ง
ออก เป็นวัด
ครับ
วัดซุนเฮงยี่
วัดซุ่นเฮงยี่
วัดทุนเฮงยี่แล้วก็จะไหว้พระพระพุทธสามองค์แล้วก็ไหว้สังฆจาย
ครับ อ๋อมีวัดสังฆจายอยู่ฝั่งโน้น
อ่าแล้วก็มาเข้าประตูนี้ประตูนี้เขาเรียกคุยนำตัวสถานที่กินเจมีเจ้าแม่กวนอิม
อันนี้เป็นอะไรครับ อ๋อ
อุ้ยท้อพอตักแล้วก็ตีจางอ้วงกินเจ เพราะจีนฮกเกี้ยนเป็นผู้ริเริ่มการกินเจ เราจะมีพิธีการเชิญเจ้าแบบทางใต้เลย ทางภูเก็ตเนี่ยเขาจะมีการแห่เจ้าแห่กระถางอ่ะไปเชิญเจ้าที่ทะเลของเราก็เชิญที่ท่าน้ำ แล้วก็วิ่งกระถางเข้ามา
สำหรับเทพเจ้าโจซือกงหรือที่ชาวตลาดน้อยเรียกว่าหลวงปู่โจซือกงมีลักษณะเด่นคือทั้งองค์เป็นสีดำในขณะที่เทพองค์อื่นๆจะเป็นสีทองตามประวัติหลวงปู่โจซือกงหรือชื่อเดิมเฉินผู่จู้เป็นชาวอำเภอยงชุนมณฑลฮกเกี้ยนเกิดในสมัยราชวงศ์ซ่งได้อุปสมบทเป็นสามเณรตั้งแต่อายุยังน้อยที่สำนักสงฆ์ต้าหยินเอี้ยนภายหลังเมื่อได้รับการสืบทอดวิชาความรู้จากหลวงพ่อหมิงกงแล้วก็ได้เดินทางเผยแพร่ธรรมะและรักษาผู้ป่วยที่ประสบความทุกข์ยากทั้งหลายทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่โจซือกงก้องไกลไปทุกหนแห่งที่ใดประสบภัยพิบัติก็จะนิมนต์ท่านมาปัดเป่าช่วยขจัดภัยพิบัติต่างๆเมื่อหลวงปู่โจซือกงถึงแก่มรณภาพมีการกล่าวขานกันว่าท่านมรณะมาได้สามวันแล้วแต่หน้าตาของท่านมิได้ผิดแผกแตกต่างไปจากเดิมโดยอัฐิของท่านถูกนำไปประดิษฐานไว้ใต้เจดีย์เจินคงถาซึ่งปัจจุบันเรียกว่าสุสานโจซือ
เข้าด้านนี้จะเข้าไปดูองค์กงใช่ไหม
ครับ
อ้าวเชิญข้างนี้เลยครับ
อ่า อันนี้จากที่ผมเห็นนะ เป็นสีน้ำตาลแบบเปลือกมงคุด
อ่าสมัยก่อนเป็นสีดำ
ใช่ไหมครับเปลือกมังคุดอ่า
สมัยก่อนเป็นสีดำเลยนะ
อ๋อ เมื่อก่อนเป็นสีดำ
สีดำทีนี้มันมีน้ำรั่วลงมาแล้วมีการซ่อมแซมไง
จากที่เราเห็นนะ เป็นผ้าห่มที่มีลายมังกรอยู่ใช่ไหมพี่จอร์จ
ฝามือจะเป็นมังกรต่างๆกัน
ทำไม ทำไมถึงได้ผ้าเป็นจีวรแบบมีมังกรด้วยอะครับ
อ๋อมีมังกร
ได้ยศตำแหน่ง
ไม่ไม่ใช่อะสิบแปดอรหันต์เนี่ยนะสิบแปดจับป่วยรอห่างในสิบแปดอรหันต์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
เขาทำท่าทางต่างๆให้เราเป็นปริศนาธรรมให้เราไปคิด
อื
ออกกำลังกายอยู่กับธรรมชาติอะไรพวกนี้เนี่ยใช้สมอง
อืม
อยู่ทำนาให้ให้ลูกหลานชาวฮกเกี้ยนปฏิบัติได้อย่างนี้ซ้ายมือเสร็จปุ๊บเราก็จะกลายเป็นมังกร
ครับ อ๋อ
แต่ยิ่งใหญ่แบบจีวรท่านเนี่ย
อ๋อ
ท่านไม่ได้ยศตำแหน่งอะไร
มีอยู่อย่างหนึ่งที่เราเห็นด้านข้างฝั่งนู้น
เออเอออยากรู้มากเลยอ่ะไป
อยากรู้อยากเห็น
อะไร
ไปไป
นี่นี่นี่ถอยไปลองดูนะฮะ พอที่ผมเข้ามากะ อุมอิม อุมอิมเห็นแล้วสะกิดผมเลย พี่เจ พี่เจ นี่ครับ ทำไมถึงมี
อ๋อเป็นสัญลักษณ์ของหมอยา
อ่า
อันเนี้ย
ครับ
อันเนี้ยเขาเป็นสัญ
มีฮูด้วยอ่ะ
มันเป็นสัญลักษณ์ของหมอยาก็คือเนี่ยข้างล่างเขาจะมีชื่ออยู่เขาจะมีชื่อของศาลเจ้าอยู่
ครับ อ่า
อ๋
มีตัวหนังสือจีนชื่อของศาลเจ้า
อ๋อ นี่ครับขอ
อ
เนี่ยเนี่ยชื่อเนี่ยนะครับครับได้ครับ
ขอดูหน่อยนะครับ อุ๊บ นี่ให้กล้องดู ให้กล้องดู
นี่ครับ
อ่านี่
ก็จะเขียนไว้ชื่อศาลเจ้าเนี่ยก็เขียนเช
อ
ตรงนี้
งจุ้ยโจืซือนั่นจะเป็น
ม
อ๋อนี่นี่นี่
ชื่อวัด
อ๋อ
นี่ชื่อวัด
อันนี้ชื่อวัด แล้วก็เป็นสีแดงๆที่
อืม
นี่เป็นชื่อ
เขียน อันนี้เป็นชื่อ
เชงจุ้ยโจซือชื่อหลวงหลวงปู่โจซือกง คนจีนจะเรียกเชงจุ้ยโจซือ
อ๋อ อันนี้เป็น
เป็นสัญลักษณ์ของหมอยาที่เขาบดยา
ครับผมแล้วก็มีหู
เนี่ย
มีอะไรอยู่ตรงนี้นะฮะ
เออ ครับ
มีเหรียญ
อืม
แล้วเขามีเทคนิคอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่มีอะไร
ก็เป็นเหมือนความเชื่อ
แต่บางบาง ความเชื่อบางคนเขานึกอะไรขึ้นเองอ่ะนึกเองเขาก็มากดหลังเขามาอะไรเขาเรื่องของเขาอ่ะเขาแอบเข้ามาเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมฮึอืมฮึ อ
เออแต่เราไม่ได้แนะนำมันไม่ได้อยู่ใน
ืม
ในนี้
อืมแต่เขาเชื่อเองปวดเจ็บปวดไม่หายเอานี่มาช่วยบดจะดีขึ้น
เออเขาเชื่อเขานึกอะไรขึ้นได้อย่างเงี้ยเขาก็ เอามากดอะไรของเขาไม่รู้เราก็ไม่รู้เรา
อ่า อย่างบางคนเนี่ยเขาก็อย่างคำว่าหมอยาเนาะ
อ๋อ
บางคนก็จะเอามาแล้วก็มานวด
เออ เออเออ
ตึ๊ก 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 ตึ๊กอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างปวดสะบักนี่ต้องแบบขอแล้วก็บดดูจะได้หายไหม
โอ้ ตอนนี้ ตอนนี้ข้อพับ ข้อพับเริ่มกระดิกไม่ได้
อันนี้คือโอกิมตัวถัง
เห็นยัง อ่าโอกิมตัวถัง
โอกิมตัวถังมันของจีนฮกเกี้ยนมาสามร้อยปีก่อนเข้ามาในประเทศไทยส่วนมากเขาจะมาค้าขายถ่านอะไรต่ออะไรของเขาเนี่ยอันนี้ถ่านมันเป็นวัตถุดิบธรรมชาติ
อ่าฮะ ทานทำไมอ่ะ
ถ่านธรรมดาเงี้ยเขาเรียกโอกิมตัวถัง
ขออนุญาตจับได้ไหมครับอ่า
ได้ครับ
ให้ให้กล้องดูด้วย ให้กล้องดูด้วย
โอกิมตัวถังเนี่ย มันเป็นของชาวฮกเกี้ยนมาสามร้อยปีก่อน ที่เข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆส่วนมากเขาจะมาค้าขายถ่านอะไรต่ออะไรกันเนี่ยแต่ถ่านเนี่ยเป็นวัตถุดิบตามธรรมชาติที่มันดูดซับตามธรรมชาติอยู่แล้ว นะชาวจีนเขาก็เอาตรงเนี้ยอธิษฐานไว้ว่า ขอให้เขาค้าขายอะไรทำอะไรธุรกิจดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วอย่างผมเนี่ยมาอยู่เนี่ยประมาณเข้ามาใหม่ห้าปีกว่าผมก็ฝัน นี่พูดตรงๆที่มาออกรายการไทยถึงฝันว่า อากงนี่ให้ถ่านมาเงี้ย ไอ้เราก็บอกของไม่ดีหรือเปล่าสีดำ เราไปให้ ถามพวกกรรมการเขาไม่รู้เพราะคนรุ่นใหม่ก็ไปถามพวกสิงแสเข้ามาผมก็ถามเขาว่า มันดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ย สิงแสเขาก็บอกว่ามันเป็น คนจีนเรียกโอกิมตัวถังโอโอไปโอไปดำกิมไว้ทองตัวไปใหญ่ถังไว้ความร่ำรวย คนจะทำได้ต้องหนึ่งผู้ชายต้องเป็นปีม้าสองผู้หญิงต้องเป็นปีหมู สามต้องเป็นสามีภรรยากันสี่ต้องรับใช้อยู่ในศาลเจ้าจีนฮกเกี้ยนม้านี่เขาเรียกไปถึงไหนความสำเร็จถึงที่นั่นหมูมันเจ้าทรัพย์ เอาสองนักษัตริย์มารวมกันมันจะเป็นตัวถังอันเนี้ยน่ะ ถ้าใช้คุณสมบัติของคนที่ในที่เขาระบุไว้เนี่ยผู้ชายต้องเป็นปีม้า
ค่ะ อือฮึ
ม้านี่ไปถึงไหนความสำเร็จถึงที่นั่นผู้หญิงต้องเป็นปีหมู
ครับ
สามต้องเป็นสามีภรรยากันสี่ต้องรับใช้ยศาลเจ้าจีนฮกเกี้ยน
อืม อือฮึ
ฐานตัวนี้จะดูดซับตามธรรมชาติ
อืม
อ่าแล้วเกี่ยวเรื่องธุรกิจการค้ากิมฮวยตัวนี้เกี่ยวกับยศตำแหน่งหน้าที่การงาน
อ
อืม
ื
ที่เขาปักหมวกจองหวนน่ะ
ม ค่ะค่ะ
ไอโบตัวนี้เปรียบเหมือนดอกโบตัน สรุปรวมทั้งหมดแล้วเหมือนกับไฉสิงเอียะ
อ๋อ
อ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
อ๋อ
ืม
เราเอาไปเนี่ยเสร็จปุ๊บในฐานนี่มีพลังของคนจีนมากนะเอาไปเนี่ยมันจะดูดมันเป็นเชื้อไฟเนี่ยถ้าเราธุรกิจการค้าอะไรแล้วแต่เราไปตั้งปุ๊บมันจะลุกโชติช่วงอยู่ตลอดเวลา
อันเนี้ยเหรอ
อันนี้นะครับ
เขาเป็นของมงคล
ร้านทองนะ
อ๋อ นี่คือของมงคลเหรอ
ใช่ของมงคล
ร้านทองมีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยที่ทำได้
ใช
เหรอ
่
แล้วก็ที่ไต้หวันอีกที่หนึ่ง
คือเอาไปเนี่ยแล้วก็ตั้งที่
ตั้งเนี่ยหันกิมฮวยหน้าบ้าน
อ่า หันออกหน้าบ้าน
หันออกหน้าบ้านแล้วมันจะดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา
อ๋อ
มันเป็นเชื้อไฟเนี่ยมันจะลุกอยู่ตลอดเวลาแล้วธุรกิจการค้าเนี่ยมันจะดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาร้านทองโรงจำนำร้านค้าเลยจำเป็นต้องมีตรงนี้
ครับ
จำเป็นตรงนี้
อืมบริษัทห้างร้านล่ะ
สุดยอด
มีคนมี มีได้ไหม
มีมีเนี่ยพวกพวกพวกนี้
บริษัทนู่นนี่นั่น
สมควรมีเลย
โอ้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 
สมควรมีเลยบริษัทใหญ่ๆเขาจะเอาใหญ่ๆไปเลย
ครับ คุณอุ๋มอิ๋มครับ
เนี่ย
ครับ
ดูถึงพลังงานในของ
เฮ้ยอิ่มโอเคเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอิ่มไม่ต้องถือก็ได้ให้พี่เจถือ
อ่า
อืม
ดีค่ะดี เลิศควรมี
อันนี้มีเจ้าของไปแล้วหรือเปล่า
เออเขามีแล้ว
เขาติดชื่อไว้แล้ว
เขาจองไว้แล้วข้างนอกไม่มีข้างนอกยังไม่มี
อ๋อมีคนจองมาแล้วอ๋อ นี่ แล้วเขาก็มาเติมพลังแอบมาเติมพลังไว้แถวนี้
เออ เขาเขียนชื่อเขาไว้แล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็ฝากไว้
เขาก็ให้อากง อากงดูแลชื่อเขา
ดูแล
นอกจากการฝากโอกิมตัวถังแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขายังมีในเรื่องของการฝาก
ดวง
ดวง
อืม
อุ๋มอิ๋ม
อยากทำมาก
ไปไปไป
แอบทำไว้แล้ว
เดี๋ยวไปดูก่อนไป
ไป เขาเรียกว่าเปิดดวงเปิดศักราชเราก็ต้องเปิดแสงไฟในชีวิตให้ตัวเองและยิ่งปีนี้เรื่องสุขภาพสำคัญมากไหนจะโควิดเอ่ยไหนจะอะไรอีทอีทมาอีก
อ่า เออ เออเออเออ
หลายอย่างเหลือเกินเพราะฉะนั้นจุดไปเถอะค่ะ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง บริษัทอ้าปากค้างสตูดิโอเราพร้อมให้บริการธุรกิจด้านสื่อบันเทิงไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณา รายการโทรทัศน์ วิดีโอ presentation หรืองานถ่ายทำการแสดงและคอนเสิร์ต รวมถึงไวรัลคลิป สินค้าออนไลน์ต่างๆ ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ด้วยประสบการณ์ที่มีมากกว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งทีมงานและอุปกรณ์ถ่ายทำระดับมืออาชีพ ทำให้คุณลูกค้ามั่นใจว่าท่านจะได้รับบริการและคุณภาพงานระดับ masterpiece ในราคาที่เป็นมิตรแน่นอนครับ เพราะเรารู้ว่าทุกๆคนอยากได้งานที่ดี เราจึงใส่ใจและเต็มที่ในทุกๆผลงาน ถ้าหากสนใจกรุณาอย่ากังวลและลังเลครับ ลองโทรมาปรึกษากับพวกเราก่อนได้ อ้าปากค้างสตูดิโอ